สวัสดีค่ะ ผักบุ้งสุดปังนะคะ และวันนี้เราอยู่กับรถ Nissan Navara Black Edition คันนี้เลยนะคะ และต้องบอกเลยนะคะว่าผักบุ้งมีเตรียมส่งมอบให้กับคุณกิฟต์นะคะ ที่เป็นแฟนคลับช่อง YouTube ของเรานะ แล้วก็บินตรงมารับรถจากเชียงใหม่กันเลยวันนี้ เพื่อรถคันนี้เลยค่ะ Black Edition เป็นคันแรกของประเทศไทยด้วยนะคะ คันนี้อยากรู้ใช่ไหมคะว่าคันแรกของไทยยังไง เดี๋ยวเราพาไปชมกันนะ อยากรู้กันใช่ไหมคะว่าเป็นคันแรกของประเทศไทยยังไง ก็คือว่าคันนี้นะคะเป็นรถ Nissan Black Edition นะคะ ที่เป็นตัว สี่ ประตูเกียร์ธรรมดานั่นเอง และก็เป็นคันเดียวสีขาวที่ได้ในเดือนมิถุนายนตอนนี้ด้วยนะอ่าเดี๋ยวเราพามาแนะนำตัวรถกัน เพราะว่าหลาย ๆ ท่านอ่ะเคยเห็นในแบบตอนที่เขาเปิดตัวจากคลิปแรกของผักบุ้งกันมาแล้ว แต่วันนี้นะซื้อรถกับสุดปังไม่ได้เลยรถต้องออกไปแบบปังๆหล่อๆกันเลยนะคะอ่ามาแนะนำกันเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลย นี่เลยค่ะ โลโก้ด้านหน้าไม่ต้องเสริมเติมแต่งอะไรเยอะเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนมันเลยนี่ เป็นสีดำเป็นโลโก้เดียวกับรุ่น Pro Four เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรงให้ดู อาจจะหนักๆหน่อยนะคะ ฝากระโปรงนาวาร่า นี่เลย มีการติดตั้งโช้คค้ำฝากระโปรงหน้าให้เพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับคันนี้ไหนๆก็เปิดหน้าเครื่องแล้วนะคะ และคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพันสาม นะคะ เป็น หนึ่ง เทอร์โบนั่นเอง ความแรงนะคะก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าค่ะ คันนี้อ่าก็ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านข้างกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ซุ้มล้อจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กลายใหม่ที่เป็นสีดำนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วนั่นเอง นี่เลยกระจกมองข้างสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเห็นไหมคะว่าเราติดตั้งอะไรให้ลูกค้าเพิ่ม นี่นะคะคือกันรอยมือเปิดนะคะ เป็นลาย Kevlar นะคะ ตรงรุ่นนิสสันนาวาร่าด้วยนะคะภายในจากในคลิปเราบอกแล้วว่าไม่มีเบาะหนังมาจากโรงงาน ผักบุ้งจัดการเติมความหล่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายต่อการทำความสะอาดมากๆเลย แล้วก็ทำให้รถดูหล่อขึ้นด้วยนะคะคันนี้ แล้วก็มีผ้าคลุมรถนะคะ ให้กับทางคุณกิฟต์ด้วย เดี๋ยวมาต่อกันที่ท้ายรถด้วยนะคะ นี่เลยก็คือโลโก้ด้านท้ายที่ผักบุ้งได้มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มความหล่อให้กับทางรถคันนี้เรียบร้อยแล้ว อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะ คือรถ Nissan Black Edition ของเราเนี่ยไม่ต้องเติมหล่ออะไรมากเลย เพราะว่าของเดิมเขาก็หล่ออยู่แล้ว แต่เรากลับทำให้เขาหล่อยิ่งขึ้นไปอีกนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังเสียงสัมภาษณ์จริงๆกันนะคะสำหรับคุณกิฟต์เพราะว่าบินตรงมาจากเชียงใหม่ก็ใกล้จะได้ฤกษ์ลูกค้าแล้ว เดี๋ยวเราพาไปฟังเสียงกันจริงๆดูค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับลูกค้าตัวจริงเสียงจริงของเรากันนะคะ เดี๋ยวเราพาไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณกิฟต์และคุณดีมกันนะ ว่าซื้อรถกับผักบุ้งสุดปังเป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยววันนี้มาไกลกันจากเชียงใหม่เลยมารับรถนะ แล้วก็หลังจากที่เห็นรถเนี่ยเป็นยังไงคะถูกใจไหม
ถูกใจค่ะ
ค่ะถูกใจเนาะก็อย่างที่บอกนะคะว่ารถคันนี้คือรถคันแรกในประเทศไทยของปี สองพันยี่สิบสอง เลยที่ได้ในเดือนมิถุนายนเนาะค่ะ ก็วันนี้ก็จะขับกลับเชียงใหม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ซื้อรถกับผักบุ้งอะค่ะ ตอนแรกเราเจอกันในช่องทางออนไลน์ มีความกังวลไหมคะ
ตอนแรกก็มีความกังวลอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้มั่นใจได้ค่ะ
กัง ก็คือเราไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนเนาะ อาจจะต้องกังวลก็อาจจะเป็นเรื่องปกตินะ แต่ว่าวันนี้มาเจอตัวจริงเสียงจริง แล้วก็ของแต่งทุกอย่างได้ตามที่ให้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ มีเรียกเก็บเงินเพิ่มเติมไหมจากตอนที่คุยกันไว้
ไม่มีค่ะ
ค่ะ และนี่ก็อีกเสียงหนึ่งนะคะ จากลูกค้าจริงๆของเรานะคะ ว่าซื้อรถกับผักบุ้งนิสสันสุดปัง เงื่อนไขเป็นยังไงก็คือเป็นอย่างนั้นเลย มีการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ไหมอยู่เชียงใหม่
มีค่ะ
ค่ะ อันนี้ไปถึงที่ทำงานหรือถึงหน้าบ้านคะ
เอาไปถึงที่ทำงานเลยค่ะ
อ๋อค่ะ เคสนี้ไปถึงที่ทำงานเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ระหว่างทางการแต่งอะค่ะ ผักบุ้งมีการอัปเดตให้ไหมว่าแต่งถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ มีการอัปเดตการแต่งรถให้เรื่อย ๆ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือเสียงจริงจากลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งรถ เรื่องไฟแนนซ์ แล้วก็เรื่องการมารับรถนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เดินทางกลับเชียงใหม่ ก็เลยอดไปเที่ยวเชียงใหม่เลยผักบุ้งนะ ค่ะ ก็ขอให้รถคันนี้นะคะนำพาเงินพาทองมาให้ทั้งพี่สองคนเยอะๆนะ แล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกลับเชียงใหม่นะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ